ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ วันนี้มาพบกับช่วงแกะแล้วลองเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีเครื่องสำอางนะคะ ส่งมาให้เราแบบแพ็กเกจยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็คิดว่าแบบแต่ละตัวเนี่ยน่าเล่นแล้วก็เป็นตัวใหม่ทั้งนั้นเลยนะที่อยากจะมาอัปเดตทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์จาก Canmake จ้า นี่เลย นางส่งเครื่องสำอางมาให้หลากหลายละลานตามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์เอยมาสคาร่าปัดแก้มแล้วก็ลิปสติกอีก สิบ ล้านแท่งไม่ถึงนะคะ แต่ว่าก็คือส่งมาให้แบบเยอะมากแม่ ก็เห็นทีว่าต้องมาเฮิร์สหน่อยค่ะหรือเรียกง่ายๆว่า อวดนั่นเอง <laughs> แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้วันนี้เนี่ยเราจะมาอวดอะไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด กดกระดิ่งด้วยจ้า หน้าไม่เต็มวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาแต่งหน้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชิ้นแรกที่เขาส่งมาให้เนี่ย เอานี้ก่อนละกันนี่เขาส่งมาเป็นถุงที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องสำอาง แต่ว่าเป็นแบบ prop ต่างๆ มีอะไรบ้าง สมุดอะกระจกอุ้ยน่ารักมากเลยเอาไว้แบบพกพานะคะ นี่เลย ทะดา เห็นความสวยตัวเองตกใจ อันนี้เป็นปากกาเหรอ ปากกา ก็มีอันนี้ Post-it อ่า มีซอง นี่ครบเลยใส่ให้อ๋อมีถุงผ้าแล้วก็มีผ้าเช็ดหน้า มาดูของในกล่องกันเลยดีกว่านะคะ เขาส่งอันนี้มาให้ค่ะ นี่เลยเป็น eye shadow นะคะ ใหม่ล่าสุดมีทั้งหมดด้วยกัน สาม เฉดสี สาม โทนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น palette eye shadow เนื้อ dewy soufflé เนื้อของเขาเนี่ยจะผสม glow oil ก็คือจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีเม็ดสีที่สดแล้วก็สีชัด ตัวนี้ราคาตลับละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อันนี้เบอร์หนึ่งก็จะเป็นโทนแบบสีเบจน้ำตาล เบอร์สองก็จะเป็นสีออกอมชมพู ม่วงๆกะปิกะปิหน่อย แล้วก็โทนสีที่สามเนี่ยจะเป็นแบบสี copper ทองแดง สีทอง สีน้ำตาลอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าสีที่ใช้ง่ายแล้วก็ basic ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสีเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาลองแต่งเบอร์หนึ่งให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน ด้านในนะคะ เขาจะให้แปรงมาทุกคนจะเป็นแปรงกระจิ๋วหนึ่งนะคะ จะเป็นแปรงหัวฟองน้ำอ่ะมาลองเนื้อก่อนนะคะ นี่เลย เนื้อมันนุ่มมากเลยอะนี่ เห็นปะ ว้าว สีแรกนะคะ ถือได้ว่า pigment ดีเลยเนาะ แล้วก็เนื้อเขาจะมีความแบบเงาเงาเหลือบเหลือบไม่ได้ shimmer แบบตาแตก แต่ว่าก็มีความแบบตาเป็นเป็นเป็นประกายอะไรอย่างงี้ นี่ เป็นไง เริ่มจากสีอ่อนก่อนแล้วกันนะคะเราใช้สีนี้จะดัน ทาที่หัวตา ต่อไปนะคะเราจะใช้สีนี้นะทาตรงหางตา สรุปก็คือ อึดอัดต้องใช้แปรงนะคะรู้สึกว่าแปรงเนี้ยมันเล็กไปนะเอาไว้ทาบริเวณที่แบบเราต้องการเก็บรายละเอียดดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะ สรุปนะคะตัวนี้เนี่ยในเรื่องของสีดาวรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ basic สามารถใช้ได้ทุกวันถ้าเกิดว่าใครหาอายแชโดว์ที่แบบเป็นมือใหม่หรือว่าอยากหาอะไรที่มันแบบทาง่ายสีไม่ฉูดฉาดมากแล้วว่าเนี่ยคือค่อนข้างตอบโจทย์นะคะส่วนเรื่องเนื้อเนี่ยถ้าเทียบกับราคาเนี่ยดาวก็รู้สึกว่าแบบแนะนำว่าให้รอลดราคาก่อนดีกว่าเพราะดาวรู้สึกว่ามันมีความเป็นฝุ่นเนาะถ้าเทียบกับที่เขาบอกว่าเนื้อมันจะเป็นแบบดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบเป็นดินน้ำมันแบบหนึบๆขนาดนั้นนะคะมันก็ยังมีความเป็นฝุ่นต่อไปอันนี้ค่ะเจลอายไลเนอร์เนื้อครีมมี่นุ่มลื่นเขียนง่ายไม่เจ็บขอบตานะคะหัวเล็กแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรวันนี้เราจะใช้สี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 ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ข้างหลังยังลุ้นตามเลยสี medium brown อ่ะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆละกันนี่เลยเขาเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ทนต่อความมันและน้ำตานะคะอุ้ยหัวเล็กมากเลยอ่ะอุ๊ยเอาออกมาเยอะเกิน <laughs> มัวแต่บิดโชว์
บิดโชว์ยังไงคะ ไม่ได้ แต่งหน้าเถอะ
อ่านี่นะคะแล้วก็จะมาเขียนเป็นอายไลเนอร์ คือจังหวะแรกอ้าวหักไปแล้วแม่ <laughs> ก็เขียนอยู่นั่นโอ้ว่าทำไมเจ็บวะคำเตือนก็คือบิดมาทีละน้อยๆทุกคนหัวมันเล็กมากแล้วก็ซอกซอนชอนชัยได้เป็นได้เป็นอย่างดีเลยนี่ไม่เจ็บตาเลยแล้วเนื้อนุ่มมันก็เขียนง่ายเวลาเขียนแล้วก็คือแบบได้ดั่งใจก็คือเออถือว่าดีก็จะมีเบอร์หนึ่งสีดำเบอร์สองสี medium brown เบอร์สามสี dark brown แล้วส่วนเบอร์สี่นะคะก็จะเป็นสี garnet burgundy จะออกแดงๆหน่อยนะคะแล้วก็เบอร์ห้าจะเป็นสี bitter caramel นะคะจะออกสีส้มๆตัวนี้มีทั้งหมดห้าเฉดสีราคาสามร้อยยี่สิบบาทหรือจะใช้แบบ สีอ่อนสีเข้มอะไรอย่างงี้ไล่สีก็ได้เนาะเห็นไหมพอทามาแล้วก็คือตาก็จะคือดูเข้มขึ้นอะไรอย่างงี้ ต่อไปนะคะจะใช้มาสคาร่านะคะนี่เลย Quick Lash Curler Long Mascara นะคะ สูตรนี้นะคะพัฒนามาจากสูตร Quick Lash ของเดิมของเก่าของเขาเนี่ยนะการันตีความงอนกันน้ำแล้วก็ไม่มีตกค่ะซึ่งก็ไม่เชื่ออีกละมาลองมาลองนี่นะคะแพ็กเกจจิ้งของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเปิดออกมาชริง หัวแปรงเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะหัวแปรงของเขานะคะก็จะเป็นแบบโค้งช่วยยกโคนขนตาให้ดวงตาเนี่ยดูกลมโตขึ้นแบบฉบับสาวจี้ปุ่งเนาะมีทั้งหมดสองเฉดสีเนาะสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะซึ่งแท่งละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ต้องตั้งใจปัดนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีความเป็นก้อนแล้วก็จะไม่สวยนะคะ เป็นไง ชวิงชวิงแล้วก็ปัดขนตาล่างเราจะใช้หัวแปรงนี่หัวแปรงแบบตรงนี้นะตัวเนี้ยเนื้อมาสคาร่าค่อนข้างแห้งไวแล้วก็ล็อกขนตาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คือการปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะให้อีกลุคนึงที่แบบแปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะคะ มันทำให้แบบแต่งหน้าสนุกขึ้นเพราะเราได้เปลี่ยนลุคอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเราอะปัดมาสคาร่าสีดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะได้ลุคตาคมเข้มเป็น basic มาตรฐาน แต่พอเปลี่ยนให้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลมันก็จะอีก feel หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยตาเนี่ยมันหวานขึ้น เออ มัน soft ลง แต่ว่าก็ดูกลมโตมีเสน่ห์ไม่แพ้กันอะไรอย่างงี้ ต่อไปนะคะมาปัดแก้มกันจ้า ตัวนี้นะคะคือ Canmake Glow Flu Cheek เป็น blush on เนื้อ shimmer ลายดอกไม้สวยหวานนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากให้สีแล้วเนี่ยเขายังเติมความ glow ใส่เราดอกไม้ผลิบานสะพรั่งที่อยู่ในมือของดาวนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สอง เบอร์นะคะ เป็นเบอร์ สิบเอ็ด ที่เป็นเบอร์ขายดีเป็น best seller เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยเป็นเบอร์ สิบสอง นะคะ เป็นเฉดสีใหม่ค่ะ และแน่นอนว่าดิฉันก็ต้องลองของใหม่สิคะ ข้างในเขาจะมีแปรงกระจิ๋วมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ใช้ <laughs> อ่ะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ shimmer นะคะ แล้วก็จะผสมไฮไลท์ไปในตัว ผสมสารบำรุงด้วย แล้วก็สีเนี่ยติดทนตลอดทั้งวันนะคะ มันก็คือออกสีนะ แต่ว่าต้องปัดหลายรอบหน่อยแล้วมันก็จะแบบเออละเลื่อละเลื่อดูสุขภาพดี มาดูตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือลิปสติกที่แบบ <gasps> ลิปสติกนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม แบบค่ะทุกคน แบบแรกนะคะ เขาชื่อว่า Lasting Gloss Lip นะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีในโพยอ่ะคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าแบบมันต่างกันยังไงระหว่างสีนี้สีเงินกับสีทอง แต่ถ้าเดาๆเนี่ยนะก็คิดว่าอันเนี้ยสีเงินเนี่ยเป็นเฉดสีใหม่นะคะ ส่วนอันเนี้ยก็คือเป็นสีเก่าที่เขามีอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเออมันไม่มีเหตุผลอื่นแล้วแหละ <laughs> เดาเดาล้วนๆเติมเสน่ห์ให้เรียวปากด้วยลิปกลอสเนื้อฉ่ำวาว สีฉ่ำวาว ให้ปากนุ่มชุ่มชื้นเพราะเผยเรียวปากได้สัมผัสที่คือคำเคลม ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของ shea butter jojoba oil ให้ริมฝีปากไม่แห้งนะคะ แล้วก็สุขภาพดีมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า เฉดสี ซึ่งสีที่เราจะสวอตให้ดูเนี่ยก็คือสี บี อี เบอร์สองนั่นเองนะคะ แต่เนี่ยเนาะก็คือแบบปากดูชุ่มชื้นสุขภาพดีนะคะ เป็นแบบนี้ อืม อันนี้แท่งละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีสีใหม่ก็คือเนี่ยแหละสีที่เราทาอยู่นี่นะคะ เป็นเบอร์ บี อี สอง นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือเบอร์ โอ อาร์ ศูนย์หนึ่ง จะออกสี coral หน่อย ต่อไปนะคะมาดูรุ่นนี้ค่ะ Packaging Lip ก็คือสวยงามมาก น่าใช้มีความแบบว่าเป็นลายดอกมุ้งดอกไม้แท่งสีขาว แล้วก็ตัดด้วยสีทองให้ดูแบบหรูสง่ามีเสน่ห์ ตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Lasting Lip Color N ลิปเนี่ยจะเป็นเนื้อซาตินสัมผัสเนียนนุ่มให้สีชัดติดทนนาน แล้วก็บำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าที่แตกต่างจากลิปรุ่นเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะให้สีที่ชัดเจนเป็นแบบว่าเออเป็นลิปสติกเลยอะไรอันนี้เบอร์หนึ่งศูนย์สองนะคะ เป็นสี pink beige เป็นสีใหม่ กับอันนี้เป็นเบอร์ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ จะออกแนวสีส้มแดงแบบนี้ ซึ่งวันนี้ทางเราก็คือจะใช้สีเบอร์ pink beige นะคะ มาดูลิปอีกรุ่นหนึ่งทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็น Melty Luminous Rouge Tint ข้างในจะเป็นลิปหัวใจน่ารักมากแบบเป้งนี่เลยเนื้อเนี่ยจะฉ่ำใสบางเบา ดูฉ่ำระเรื่อ เออแบรนด์นี้เนี่ยคือเขาเน้นแบบลิปฉ่ำเนาะปักฉ่ำปักสุขภาพดี อุ้ยฉ่ำจริงอ่ะ อุ้ยสีสวยมากเลยเนี่ย เบอร์ ที ศูนย์สองนะคะ เอาเป็นว่ามันไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ รุ่นนี้มีทั้งหมดสามเฉดสีด้วยกันนะคะ ราคาแท่งละสามร้อยห้าสิบ บาท เอาล่ะวันนี้นะคะ ก็มาแกะแล้วลองเลยเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ วันนี้ก็มาลองแทบจะทั้งเคาน์เตอร์ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ใครอยากได้เห็นในคลิปนี้แล้วอยากซื้ออะไรเนี่ย ก็คือสามารถไปหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ อย่างที่เราเห็นแล้วจำได้เนี่ยก็คือมีที่วัตสันก็ลองไปเล่นไปถูไปสวอชด้วยตัวเองกันก่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะมาแกะแล้วลองเลยอะไรอีกให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ dujdow Channel ค่ะ กด เอากระดิ่งไม่ติดเลย <laughs> กระดิ่งเสีย เอาเป็นว่ากดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กระดิ่งข้างล่างยังใช้งานได้ก็อย่าลืมกดกันนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย